พ้อกันคือเก่าครับพี่น้องครับกินเที่ยวเลี้ยวเลาะเด้อพี่น้องเด้อนี่แหละครับพี่น้องบรรยากาศหลังเลิกงานเนาะพี่น้องเนาะอากาศยังหนาวอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้ออุณหภูมิก็ยังลดหวบลดหวบอยู่เด้อพี่น้องเออสิพาพี่น้องมากินแจ่วฮ้อนน่องลายนะครับภาษาไทยเพิ่นว่าแจ่วฮ้อนน่องลายเด้บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นนั่นอิหยังก็เนื้อขาลังขาลายก็ว่าไปเนาะนี่แหละพี่น้องเลิกงานแล้วหลังเลิกงานแล้วเนาะพี่น้องเนาะหลังเลิกงานก็มาแวะตลาดซะก่อนพี่น้องหาแนวไปอุ่นๆนะครับไปตั้งเตาอุ่นๆก่อนครับสิพาพี่น้องกินแจ่วฮ้อนมื้อนี้เอาแวะซื้อข้าวซื้อของก่อนได้เนื้อมาแล้วล่ะพี่น้องว่าหั่นได้เนื้อได้เนื้ออันน่องลายมาแล้วล่ะนี่มาแวะหาซื้ออันวัตถุดิบต่างๆนะครับนี่มาห่านผักแล้วพี่น้องหาเรียกเองเด้อพี่น้องมื้อนี้ซื้อผักซื้อมีซื้อหยังไปเครื่องมันนั่นล่ะเทิงผักผักกาดก็ว่าไปเนาะพี่น้องเนาะผักกงผักกาดแน่กะลอกกะหล่ำแน่ขาดบ่ได้เลยเด้อพี่น้องแจ่วฮ้อนนี่โหระพานะครับโหระพานี่พี่น้องขาดบ่ได้เลยนะครับนี่นะครับมือก็เรียกไปตานั่นเหลียเบิ่งเติ้นแม่ค้าเด้อผู้เรียกก็ได้จะมัน เนาะเออเว้าเล่นเด้อพี่น้องบ่แม่นดอกมาซื้อผักครับเป็นร้านประจำขาน้อยเองนะครับนี่มาซื้อประจำก็มาซื้อนำเพิ่นนี่แหละแนวเพิ่นผู้งามเนาะเออแนวเฮาก็เบิ่งแต่ผู้งามๆเด้มาตลาดก็ได้เนาะพี่น้องแม่ค้างามเด้เฮ็ดจังไดได้เนาะมันหลงมักแม่ค้าคือจังไดก็บ่จัก <laughs> มาซื้อมาซื้อคู่มือโลดมาซื้อผักอยู่นี่เนาะพี่น้องนี่แหละครับพี่น้องมาได้ผักได้มีครับมาซื้อแวะซื้อผักซื้อมีซะก่อนเด้อพี่น้องเด้อสิกลับไปเฮ็ดแนวกินสู่พี่น้องกินแซ่บๆเลยมื้อนี้นี่แหละพี่น้องพอมาฮอดแล้วก็บ่ต้องเสียเวลากันเลยพี่น้องเฮาเออเปิดทำการแสดงโลดนี่แหละครับเนื้อน่องลายหรือว่าเนื้อขาล่างบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะนี่นะครับสิซอยบางๆเด้อพี่น้องเด้อซอยบางๆซะก่อนอันดับแรกเนาะครับเฮาสิซอยเนื้อซะก่อนเนาะซอยเนื้อเด้อนี่ซอยไส้ลายตัดคือเก่าเด้อพี่น้องอย่าซอยลายรองเด้อซอยบางๆนะครับชิ้นสิใหญ่ๆจักหน่อยเวลาลงน้ำแล้วมันสิหดนี่เพราะว่าเฮาสิใส่ตะเกียบมันจุ่มเอาพี่น้องเฮาบ่ได้เอาลงไปต้มเด้เฮาค่อยๆจุ่มค่อยๆกินเอาบรรยากาศไปนำพี่น้องหั่นสีบางๆแต่ว่าเฮ็ดอันใหญ่ๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อมันจังบ่หดครับมันหดมามันเหลือน้อยเดียวซั่นเด้นี่นะครับนี่สิแล้วแล้วหั่นผักไก่ไอ้หั่นเนื้อไก่สิแล้วแล้วพี่น้องเป็นจังได๋หน้าตาเป็นตาแซ่บคักบ่นี่นะครับหั่นแล้วแล้วก็มาวางลงจานนะครับเฮ็ดให้มันสวยงามเฮ็ดให้มันน่ากินเด้อพี่น้องเด้อโอ้ยคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเอ้ยได้กินเนื้อมาหลายมื้อติดกันแล้วเด้อพี่น้องเออช่วงนี้เน้นคักมันเนื้อเนาะเดี๋ยวอันมื้อหน้าก็สิเปลี่ยนเมนูให้พี่น้องอยู่ดอกเนาะนี่แหละครับเรียบร้อยแล้วครับหั่นแล้วพี่น้องเอ้ยแดงจึงครึ่งเลยเนื้อเขาสดสดเลยพี่น้องเนื้อร้านนี้สดอีหลีโอเคพี่น้องมาฮอดมาถึงอ่าบัดที่นี่ก็ตั้งเตากันเนาะพี่น้องเนาะตั้งเตาพุ่นแล้วน้ำไฟ อืมฮ้อนกุ๊บนี่แหละอุ่นอุ่นจนอายขึ้นฮ้อน อากาศก็หนาวพี่น้องมันตัดกันกับความร้อนพอดีปรุงเครื่องพี่น้องครับเอารสออกรสดีเฮาลงไปเด้อพี่น้องเด้อมีเกลือมีหยังพี่น้องปรุงเอาตามใจชอบเด้อครับเด้อมักรสเค็มมักรสจืดมักรสใดเด้อให้ให้ให้ปรุงเอาโลดนะครับอันนี้ข้าน้อยนี่ใส่แต่เกลือเด้ใส่แต่เกลือครับผงนัวอิหยังก็ว่าไปเนาะครับง่ายๆพี่น้องเฮ็ดง่ายๆนะครับเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินยามหน้าหนาวจังซี่หลังเลิกงานเฮามาเมื่อยๆพี่น้องนี่แหละครับผักมีสี่ใบเฮาเตรียมไว้ขาดบ่ได้เด้อพี่น้องเครื่องต้มยำนั่นครับเฮ็ดกับข้าวพี่น้องขาดบ่ได้เครื่องแก้คาวคือตะไคร้ใบมะกรูดพี่น้องตะไคร้ใบมะกรูดนี่มีเท่าใดใส่ลงไปโลดพี่น้องนี่หั่นไว้เรียบร้อยแล้วนะครับอันนี้ลงไปตัดได้เบิดสร้างความหอมเป็นยาพร้อมพี่น้องตะไคร้ใบมะกรูดนี่ขาดบ่ได้เลยนะครับนี่แหละพี่น้องเฮ็ดกับข้าวกับข้าวเฮาอย่าลืมนะครับเครื่องเขาเอิ้นหยังล่ะพืชผักสวนครัวบ่ถ้าบ่มีอยู่ตลาดพี่น้องมาเก็บอยู่บ้านเขาหน่อยเลยปลูกไว้เต็มสวนเลยเต็มแปลงไว้ละไว้หลังบ้าน <laughs> หลายนะครับนี่แหละครับเฮาก็ปิดฝาไว้แล้วทาน้ำเดือดพี่น้องเพราะทาน้ำเดือดจักหน่อยเฮาก็เฮ็ดแจ่วไปนำขาดบ่ได้ก็คือแจ่วอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ยแจ่วอั่นแจ่วฮ้อนเนี่ยมันก็ต้องเป็นแจ่วขมเนาะพี่น้องเนาะมันจังเข้ากันเอออีสานบ้านเฮาเนาะขาดบ่ได้ครับก็แม่นแจ่วนี่แหละพี่น้องเฮ็ดแจ่วไปพร้อมพี่น้องบักพริกข้าวคั่วลงไปผงนัวน้ำปลาเด้อพี่น้องเด้อเอามันบ่เค็มเฮาก็เติมเอานี่นะครับข้าน้อยนี่มักแจ่วขมแต่ใดนี่แหละพี่น้องสูตรของแจ่วขมมันบ่ยากเด้พี่น้องทุกมื้อนี้มันมีเพียบพร้อมเบิดแล้วนี่นะครับใส่ลงไปโอ้ยแต่แซ่บคักมีผักมีหยังใส่ลงไปหอมผักชีก็ขาดบ่ได้พี่น้องหอมผักชีใส่แจ่วใส่หยังนี่ขาดบ่ได้โอ้ยคือเป็นนั่นงึกงึกงักๆแต่เนาะพ่อครัวเนี่ยเป็นได้หัวหน้าเด้โอ้มันบ่ได้กินน้ำลำไยบ่โอ้แม่นอีดีโอ้นั่นนี่มันนั่นนั่นว่าคือเฮ็ดดีแต่โอ้ยมันเป็นมันเป็นน้ำน้ำลำไยตัวละบัดใดเอ้ใส่น้ำลำไยเข้าไปเนี่ยเป็นคล่องๆไปเป็นเออเป็นหั่นผักที่ดีๆเนาะบัดนี้นี่เนาะนี่ <laughs> แล้วพี่น้องกินน้ำลำไยเพื่อสุขภาพพี่น้องอย่ากินหลายเด้อน้ำลำไยก็ได้กินพอประมาณนะครับกินพอกินข้าวแซ่บๆเอาเฮ็ดแจ่วพี่น้องเอาผักลงไปนะครับคนแจ่วเด้อบัดทีนี้คนแจ่วเบิ่งให้มันเป็นตาแซ่บตานัวอืมนานนะครับนี่แหละครับแจ่วขมๆพี่น้องขมอำลำเลยอากาศหนาวๆเขาก็อยู่ใกล้ๆความอุ่นนะครับสร้างความอุ่นในร่างอบอุ่นในร่างกายไปจังซั่นล่ะพี่น้องอืมกินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้องมื้อนี้พาพี่น้องมากินข้าวกินแจ่วฮ้อนนะครับแจ่วฮ้อนน่องลายเอาซิมเบิ่งหัวหน้ามันเป็นจังไดพุดน่ะพุดฮึดเฮ้ยเฮ้ย <laughs> เยี่ยมเว้ยห่วยจะขัวคักหลายเด้อแก้วลำไยก็ได้เปิดฝาขึ้นพี่น้องเริ่มแล้วเด้อพี่น้องบัดที่นี่สิพาพี่น้องกินข้าวแล้วเด้อบัดที่นี่ใส่ลงไปพี่น้องผักมีสี่ใบเฮาที่เตรียมไว้เนาะครับอืมเน้นหลายๆเลยก็คือโหระพาเด้อพี่น้องเน้นเลยโหระพานี่ครับคันว่าแจ่วฮ้อนนี่ขาดบ่ได้ครับหอมอีหลีสร้างความหอมนี่คือโหระพา นี่เลย เอาลงไปสิหลายๆจักหน่อยพี่น้องโหระพาผักอย่างอื่นเขาก็แจมไปพี่น้องมักผักหยังให้เรียกเอาเด้อแต่ขาน้อยนี่มักคักเป็นโหระพานี่กับผักกาดเป็นจังซั่นล่ะผักกาดกะหล่ำมีอะไรเฮาซอยลงเนาะครับเนาะผักแขวหลอกแขวเลื่อยหมู่นั่นล่ะอีสานบ้านเฮาเนาะครับเนาะเอาผักลงแป๊บเดียวนึงเด้อพี่น้องมันได้กินเลยเด้อันแจ่วฮ้อนคันน้ำเดือดแล้วนี่คือว่าผักสุกเลยเด้เอาลงเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้ต้มบ่ได้ต้มโดนเอาง่ายๆที่นี่สิพาพี่น้องมากินข้าวแลงเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวมากินข้าวแลงนำกันเนาะพี่น้องเนาะแจ่วฮ้อนน่องลายเด้อมื้อนี้ครับกินเที่ยวเลี้ยวเลาะพี่น้องพามากินข้าวแลงแซ่บๆครับแจ่วฮ้อนน่องลายนำกันเด้อพี่น้องเด้อจุ่มก็อย่าจุ่มโดนเลยเขาน่ะเพิ่นว่าเออจุ่มแบบว่าให้นี่เพิ่นบอกความว่าจุ่มแป๊บเดียวเอาคืนเพิ่นว่าเพราะว่าคันจุ่มโดนเนี่ยเนื้อมันสิหยาบเพิ่นว่าเฮ็ดให้มันหวานๆพอดีๆนี่กินกับแจ่วขมๆมันเข้ากันคือหยังนี่เด้เพิ่นว่าเด้พู้นน่ะเฮ็ดแล้วแล้วก็ต้องมีการทดสอบเนาะพี่น้องเอาจักคำเบิ่งกันนะหัวหน้ามันเป็นจังไดแซ่บบ่ลองเบิ่งกันน่ะแจ่วขมๆเนาะพี่น้องเบิ่งเอ้ยตาแซ่บคือหยังนี่เอ้ยพู้นน่ะโอ้บามเลยอืมเป็นไงหัวหน้าฮึดเฮ้ยเยี่ยมนี่มักได้ยกนิ้วโป้นี่แหละสำหรับคลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อเฮาพอกันแค่นี้เนาะมากินข้าวแลงนำกันแซ่บๆพี่น้องแจ่วฮ้อนน่องลายคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อขะน้อยสิเฮ็ดหยังสิไปไสมาไสติดตามเด้อพี่น้องเดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าครับ